เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับผมแบรนด์ Westhunter นะครับแล้วก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผมของแถมเพียบนะครับผมราคาโดนใจเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็จะมีในส่วนของรุ่นนะครับ HD นะครับผม สี่ สิบหกคูณสี่สิบสี่ เอส เอฟ FFP นะครับผมแล้วก็รุ่นนะครับ HD นะครับ หก ยี่สิบสี่คูณห้าสิบ เอส เอฟ FFP นะครับ ตัวนี้เป็นสลิงขยายตามทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมราคานะครับโดนใจแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของของแถมกันก่อนนะครับ สมาชิกนะครับผมสองรุ่นนี้ของแถมเหมือนกันนะครับ สมาชิกนะครับผมก็จะมีในส่วนของนะครับท่อลดแสงนะครับแถมให้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีในส่วนของขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับท่านไหนที่ใช้แบบ ยี่สิบ มิลก็บอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ เลือกได้หนึ่งแบบนะครับ เป้าซ้อมยิงนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับ ขันปรับ set zero นะครับ สมาชิกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของก้านปรับซูมนะครับ ตัวนี้นะครับผมใครไม่ชอบก็ถอดออกได้เลยนะครับ สมาชิกนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของประแจ L นะครับผมอ่าประแจ L นะครับหนึ่งนะครับ แถมให้นะครับ ไว้ขันขาจับรางนะครับ ผมอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ขันกับอ่าตัวนี้นะครับ ผมสมาชิกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ทางบริษัทไม่ได้แถมให้นะครับวงล้อปรับหลานะครับ แต่ทางร้านสั่งมาแถมให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ผมมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ สมาชิกนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของระดับน้ำนะครับ ตัวนี้นำเสนอเลยนะครับ มาเข้ามาใหม่นะครับ สมาชิกนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นแบบระดับน้ำแบบพวงกุญแจนะครับ สมาชิกนะครับ ผมอ่านี่นะครับ ผม แถมให้นะครับ ผมมูลค่า เจ็ดสิบเก้า บาท แถมให้อีกหนึ่งอันนะครับ สมาชิกนะครับ ผม แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ สมาชิกนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แถมให้นะครับ ครบพร้อมใช้นะครับ สมาชิกนะครับ ผมของแถมเหมือนกันนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับ ผมรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สมาชิกนะครับ ผม นี่นะครับ ผมสวยงามนะครับ ผม Westhunter นะครับ หน้าเลนส์สี่สิบสี่มิลนะครับ แถมฝากระดกหัวท้ายนะครับ ผม แล้วก็ตัวนี้วงล้อปรับหลานะครับ ทางบริษัทไม่ได้แถมมาให้นะครับ แต่ผมสั่งมาแถมให้สมาชิกนะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่นะครับ ผมแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้การปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ สมาชิกนะครับ ผมจะมี mark จากโรงงานนะครับ ผมตัวนี้ set zero มาแล้วนะครับ สมาชิกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเลขศูนย์ก็จะตรงกับ mark จากโรงงานนะครับ สมาชิกนะครับ ปรับซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับระยะยิงก็อยู่ที่นะครับ สิบ เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ สมาชิก ด้านหลังนะครับปรับสายตาได้นะครับสมาชิกนะครับผมท่อจะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับสมาชิกนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับอ่า อ่ะนี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบใหม่นะครับสมาชิกนะครับผมนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับผม สวยงามมากนะครับสมาชิกนะครับพอจะเห็นกันไหมครับอ่ะนี่นะครับผมเส้นเล็งแบบใหม่นะครับสมาชิกนะครับผม อ่ะโอเคนะครับของเข้ามาแล้วนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม อ่าเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับสมาชิกนะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตแจ้งราคานะครับผม ตัวแรกนะครับผมราคาจะอยู่ที่นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับของแถมครบตามรีวิวเลยนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับคุ้มมากนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันนะครับรุ่นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนะครับผมรุ่นนะครับ HD นะครับ หกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบ เอช เอฟ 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 พี นะครับตัวนี้ก็เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับสมาชิกนะครับผมหน้าเลนส์ตัวนี้ห้าสิบมิลนะครับผมท่อเป็นท่อสามสิบมิลนะครับมองง่ายสบายตานะครับผมวงล้อปรับหลาแถมให้นะครับสมาชิกนะครับมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทอย่างที่เรียนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นจะเป็นในส่วนของปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผมตัวนี้ซูมได้หกถึงยี่สิบสี่เท่าของสายตานะครับสมาชิกนะครับผมก็ระยะซูมก็จะอยู่ที่นะครับผมสิบห้าเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับสมาชิกนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ serial number นะครับผมของกล้องนะครับผมล็อตการผลิตนะครับแล้วก็จะอัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้กันน้ำนะครับสมาชิกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับนี่นะครับเส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับสมาชิกนะครับมี dot ตรงกลางนะครับผมมีตัวเลขมีสเกลบอกนะครับผมเส้นเล็งฝังในกระจกนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสมาชิกนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ HD หกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบ เอช เอฟ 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 พี นะครับผมราคาจะอยู่ที่นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมราคาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับของแถมได้ครบนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับคุ้มมากนะครับผมอ่าขอย้ำราคาทั้งสองรุ่นอีกรอบนึงนะครับรุ่นแรกนะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมรุ่นที่สองนะครับก็จะอยู่ที่นะครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับสมาชิกนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสินค้ามีรับประกันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ